คำต่างๆ
ครับผมสวัสดีคลิปหนึ่งครับผมสวัสดี
ครับกลับเรียน
ครับตอนนี้
กราบนมัสการนะครับพระอาจารย์ประเสริฐและก็พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่อยู่ที่วัด
คณะกรรมการกำลังจะเปิดงานครับผม
กราบเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน นะครับอย่างไรก็ตามงานในค่ำคืนนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากว่าไม่มีท่าน ประธานกรรมการจัดงานนะครับก็คือท่านประกิตชำนาญเชื้อ
บังมือ
พร้อมคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับได้ดำเนินการจัดงานในค่ำคืนวันนี้
บังมือ อย่าบังมือว่ะเดี๋ยว
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คงขออนุญาตนะครับในการคั่นเวลาเรื่องของการ เปิดงานนะครับเพื่อเป็นทางการพอสมควรนะครับอย่างไรก็ตามในโอกาสนี้ผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์นะครับท่าน นายประพร วานิชยากรนะครับ ด้านบนเวทีนะครับท่านต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านรองเกลียวชำนาญเชื้อ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่าน อดีตนายกทรงวุฒิจันวิเศษนะครับ และขอกราบเรียนเชิญท่านสุธรรมเภสัชชะเลขาของท่าน เลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์นะครับ และก็ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่าน นายพยุงแพร่พลสงฆ์นะครับ ประธานสภาแล้วก็ท่านสุนันท์สนทนาท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์ นะครับและก็เรียนเชิญท่าน บุญยังมารทัศน์นะครับท่านประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านตำบลลำไทรโยงนะครับ
คณะกรรมการเปิดงานครับผม ท่านนายก นายประพร กำลังจะเปิดงานครับผม
ได้ให้เกียรติด้านบนเวทีด้วยนะครับในช่วงนี้อย่างไรก็ตามนะครับงานนั้นจะสำเร็จไปได้เรามีผู้ให้การสนับสนุนนะครับหลายๆท่านอย่างที่ได้กราบเรียนโดยเฉพาะทุกท่านที่อยู่บนเวทีแห่งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุน นะครับคำว่าสนับสนุนนั้นมีทั้งเรื่องของทรัพย์นะครับเป็นสิ่งสำคัญงานจะสำเร็จลงได้เราต้องมีเงินพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ในโอกาสที่ท่านนายกนะครับตำบลบ้านสิงห์ท่านเดินทางมาร่วมในงานตั้งแต่เช้าแล้วทราบว่าท่านกลับไปอาบน้ำนะครับแล้วก็ท่านเดินทางกลับมาอีกรอบหนึ่งก็จะขอเรียนเชิญท่านได้กล่าว เปิดงานนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญเลยครับท่านนายกครับ
ค่ะกราบนมัสการ พระประหลัด ประเสริฐประเสริฐโสนะคะและ พระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะคะ เรียนท่าน สุภกิจวิเศษกูลนะคะกำนันตำบลบ้านสิงห์แล้วก็ผู้นำชุมชนทุกทั้งสิบสี่หมู่นะคะและที่สำคัญนะคะก็ท่านผู้ใหญ่ประกิจชำนาญเชื้อนะคะที่ เป็นแม่หลักในงานในวันนี้นะคะซึ่งทางวัดทางสำนักสงฆ์หนองสองห้องในวันนี้นะคะก็ได้จัดมาแล้วในภาคกลางวันนะคะมีการทอดผ้าป่านะคะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์ก็ถือโอกาสตรงนี้นะคะได้มา ร่วมงานเป็นการ ฉลองวันสงกรานต์นะคะรดน้ำดำหัวกับ พี่น้องชุมชนทั้งห้าหมู่บ้านในวันนี้นะคะก็ซึ่งได้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณทาง ทางวัดและก็ทางท่านผู้ใหญ่ด้วยเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะ ทราบว่าจุดประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะคะทางสำนักสงฆ์ก็ มีจุดประสงค์ที่จะนำเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะไป สร้างนะคะชาปนสถานนะคือเมรุนั่นเองนะคะให้กับวัดหนองสองห้องนะคะจะได้มีชาปนสถานเกิดขึ้นในลำดับต่อไป นะคะ งานนี้เป็นงานที่ ยิ่งใหญ่นะคะนานแล้วที่ ไม่ได้จัดงานนะคะตัวดิฉันเองก็ได้มาทุกครั้งที่ทางวัดสำนักสงฆ์เนี่ยได้จัดงานก็เห็นความยิ่งใหญ่อลังการความร่วมมือของคณะกรรมการวัดนะคะของผู้นำชุมชนเป็นอย่างดียิ่งเลยนะคะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ท่านก็ได้มี มีมวยนะคะทางด้านทิศใต้จะมีเวทีมวยซึ่งวันนี้ก็จะมีมวยทั้งหมดสิบเจ็ดคู่นะคะซึ่งวันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะคะและที่นี่ก็มี รำวงย้อนยุคนะคะอันนี้ก็เป็นการรำลึกถึงอดีตของเรานะคะเป็นการ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีวันสงกรานต์ในวันนี้นะคะฉะนั้นในวันนี้ก็อยากจะให้พี่น้อง ประชาชนนะคะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาแล้วก็หลานๆลูกๆนะคะได้ มาชม นะคะมวยแล้วก็ได้มา ซื้อบัตรมารำวงนะคะซึ่งวันนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่เลยสำหรับเวทีรำวงในวันนี้นะคะ สุดท้ายก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะที่ ทุกคนทุกท่านในวันนี้นับถือนะคะจงดลบันดาลอำนวยผลให้ทุกท่านจงมีแต่สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและมีครอบครัวที่เป็นสุขนะคะ และบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะดิฉันก็ขอเปิด งาน สงกรานต์ฉลองสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ค่ะ
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์เป็นอย่างสูงไว้ในโอกาสนี้นะครับในช่วงนี้ก็คงจะได้พบกับออนซอนแบนด์นะครับก็ เพื่อเป็นเกียรติกับพวกเราแล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดฟลอร์แห่งนี้นะครับขอได้เชิญท่านนายกและก็สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลตลอดทั้งท่านรองท่านเลขาท่านประธานสภาได้รำวงสักหนึ่งรอบนะครับช่วงนี้ครับเชิญเลยครับ
อากาศเป็นเชิญครับร่วมนะครับเปิดฟอร์ครับ
รอบนี้รอบถวายวัดนะครับมอบให้กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตลอดทั้งคณะกรรมการบริหารตลอดทั้งพี่น้องนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านเลยนะครับส่วนช่วงนี้นะครับ
ครับผมอ้าวครับครับกับช่วงนี้กับรำวงดาวพฤศุกร์ครับรอบประถมฤกษ์ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ๋อบัตรบัตรธรรมดารอบบัตรยี่สิบนะครับ แต่ถ้ารอบเหมาก็บัตรละร้อยนะครับเป็นเชิญนะครับเจ้านี้ เอ้าเรามีน้องสาวเราสวยๆนะครับมาแล้ว นี่ ไม่เสียเวลานะครับเจ้านี้นะครับสองมือสองเท้าเข้าย่างสองมือล้วงกระเป๋ามาเลยนะครับ รอบเหมารอบละร้อยนะครับช่วงนี้ เจ้าหน้าที่ที่ขายบัตรนะครับขอเชิญมารับประจำหน้าที่ด้วยครับ เจ้าหน้าที่ที่ขายบัตรเชิญด้วยนะครับ
สมน้ำสมสุขสนุกไปรออยู่ตั้งห้องโชว์ความรักทุกคนประจำฝากไมตรีรำวงวันนี้สุขสีกันลง
เจ้าหน้าที่ที่ จำหน่ายบัตรนะครับเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับ เอ้า รอบนี้เราเปิดฟังแล้วนะครับเปิดเวทีแล้ว ใครที่จะเหมาก็เอาเจ้าหน้าที่ เรียนเชิญนะครับเจ้าหน้าที่ที่จำหน่ายบัตรนะครับมาด้านนี้เลยครับมา เอาไปช่วยกันไปช่วยกัน นะครับรอบเหมานะครับรอบละหนึ่งร้อยบาทมาเลย รอบธรรมดายี่สิบบาทนะครับ รอบธรรมดายี่สิบบาทนะครับรอบเหมาก็ร้อยบาท
ขอบคุณครับสำหรับนักปกครองท้องที่ท้องถิ่นผู้นำชุมชนเข้มแข็งครับ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเลย
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสิงห์ อีกสักหนึ่งบทเพลงครับในจังหวัดรำวงรอบนี้เปิดชัยปฐมฤกษ์ครับสวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องเอายาวไปเลยจ้า
เจ้าหน้าที่เก็บบัตรนะครับเรียนเชิญทั้งสองด้านเลยครับเจ้าหน้าที่เก็บบัตรครับ ประจำที่เลยครับช่วงนี้ ต้องเก็บบัตรด้วยรับ
ว่าจะจริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้องไม่มีทองก็แต่ง
หมดรอบแล้วลงนะครับหมดรอบลง
คันถ้ามาถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเด้อ เลิศก็จริงนะน้อง
รอบธรรมดายี่สิบบาทนะครับ
ไอ้น้องก็มา งามสมอาคิวต่อได้ยังแถมพระบอกอาหารตามแม่คมมันจะบาดใจชา อยากพูดมาอยู่ใส ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนแม้อยากนอนแล้วบอกมีไผกอดสองละของอายสิสอนกอดไว้บ่อยไผมาต่อ พอตาก็เป็นแก้มทางพบต่างก็สาวคนอื่นอยากได้
เรียนเชิญเลยครับพี่น้องครับมาสนุกงานมหกรรม
ก็น้องมาประคองเธอเป็นแสน
ในโอกาสเทศกาลวันสงกรานต์
เกินก็พอได้ตื่นมามอง
ด้านล่างซื้อบัตรซื้อตั๋วรอเลยครับ รอบหน้าเดี๋ยวสนุกสนุกกับพวกเราออนซอนแบนโคราช ขอบคุณพี่น้องน้องสองห้องนะครับ สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม่นมีทองและจะให้เจ้าแต่งคันละมาถึงยามเย็นจะพาน้องแต่งตัวเดิน
บัตรธรรมดายี่สิบบาทนะครับรอบ
เพื่อนแล้วก็จริงนะน้อง
ร้อยบาท
น้องก็มางามสมคิ้วก็ยังแถมก็คมหากตาเป็นคนแล้วมันจะบาดใจชายอยากรู้ว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนแม่นยามนอนแล้วบ่มีไผโกดส่งแขกของอายสิโสดอ่อนแล้วก็ให้ไผมาโกรกออกมาสิละแก้มนางออกต่างก็สาวคนอื่นอยากได้คนน้องมาประคองสักคืนเป็นแสนเป็นเกินและจะบ่ได้ตื่นตามอง อีกสักหนึ่งรอบในจังหวัดระบงครับรอบนี้ครับบรรยากาศรำวงไทยกับออนซอนแบนด์ครับ จอนนี่ที่รักกับน้องบุงากันครับรอบนี้สนุกสนุกกันครับผมเอาอีกหนึ่งรอบรอบนี้รอบฟรีจ้ะ
รอบนี้เราฟรีถวายวัดก่อนนะครับมา มาขึ้นมาเลยครับมา เดี๋ยวผมจะเคลียร์เวทีเองเอา
รถเกือบชนน้องเดินมองจันนี่เดินมาดูท่าทางสง่าถูกใจแต่สาวไทยเสียจัง ลามาลาเลียวเฮ้ยโอจะลาละเฮ้ยโอจะลา จะละจะละจะละจันนี่ จะละจะละจะละจันนี่ หล่อพี่มีแฟนหรือ ยัง สูงหล่อผิวขาวมีตาน้ำขาวพี่เอ๋ยเอาไหมละสาวไทยเวียดเฉยอิ่มเคยละกอดเคยเคียงข้างเที่ยวละเที่ยวอันกละก็ก็อันดังละก็ก็อันดัง จะละจะละจะละจันนี่ จะละจะละจะละจันนี่หล่อที่น่ารักน่าชัง มีคนไทยใจช้ำทั้งปีไม่เคยมีละความสุขสบายโอ้ยฉันละนายความยากจนจัง มีแฟนฝรั่งผู้นั่งกินนั่งกินแถมยังได้บินไปอเมริกา
อยากไปอเมริกาต้องมีผัวฝรั่งนะฮะ
จนนี่ที่รักฉันสมัครใจไปปองสาวไทยใจถึงเขาจองโปรดอย่าได้มองว่าไม่มีค่า ลามาลาเล็กละเฮ้ยโอจะลาละเฮ้ยโอจะลา
สินค้าโอท็อป
จะละจะละจะละจันนี่ จะละจะละจะละจันนี่ อันนี้โอเค เธอนะ
รอบต่อไปนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับรอบละยี่สิบบาทนะครับส่วนรอบเหมาร้อยบาทนะครับ ท่านใดเหมาก็ส่งรองเท้าเจ้าภาพสองหมื่นก็มาเข้ามาเลย วันนี้วัดหนองสองห้องของเราจัด
วันนี้ที่รักฉันสมัครใจไฟปองสาวไทยใจถึงเขาจองโปรดอย่าได้มองว่าไม่มีค่า ลามาลาลิ
ก็พกเงินมาเป็นถุงเลยนะครับ
ละเฮ้ยโอจะลาละเฮ้ยโอจะลา
โอ้
จะละจะละจะละจันนี่
พกเงินมาเป็นถุงไม่เหมาก่อนพ่อเหมาเลย
จะละจะละจะละจันนี่
เหมาเลยครับ
วันนี้โอเค เธอนะ
ซื้อ
ยาวไป
เลยซื้อเลย รอบเหมานะครับอ่า
ขอบคุณหมดรอบขอบคุณท่านคณะกรรมการขอบคุณคณะผู้จัดครับ